การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในอาณาจักรใต้ดินอันยิ่งใหญ่ มีมดตัวหนึ่ง ชื่อมดจิ๋ว มดจิ๋วตัวเล็กกว่ามดตัวอื่นๆในรังมาก แต่ความดื้อและความซนของเขานั้นไม่เล็กตามตัวเลยแม้แต่น้อย มดตัวอื่นๆในรังมักจะเดินแถวเป็นระเบียบเพื่อไปหาอาหารตามกฎที่ท่านราชินีวางไว้ จงเดินตามทางที่กำหนดและอย่าออกนอกเส้นทางเด็ดขาด แต่มดจิ๋วไม่ชอบความน่าเบื่อหน่ายของการเดินตามแถวเลยแม้แต่น้อย ฮึเดินตามทางแบบนี้จะไปสนุกอะไรกันเล่า มดจิ๋วคิด วันหนึ่ง ขณะที่ขบวนมดกำลังขนน้ำตาลก้อนใหญ่อยู่ มดจิ๋วก็ตัดสินใจที่จะแอบหนีออกนอกแถว เขาแอบลอดใต้ใบไม้แห้ง แล้วรีบวิ่งไปอีกทาง ตรงข้ามกับเส้นทางหลักที่มดตัวอื่นๆใช้ มดจิ๋ววิ่งอย่างสนุกสนานไปตามพงหญ้าที่ดูน่าตื่นตาตื่นใจ จนกระทั่งเขาไปเจอเข้ากับรองเท้าผ้าใบขนาดมหึมา โอ้โห อะไรนั่นน่ะ ใหญ่จัง มดจิ๋วพุ่งเข้าไปดูใกล้ๆด้วยความอยากรู้อยากเห็น เขาไม่รู้เลยว่า นั่นคือรองเท้าของเด็กชายคนหนึ่งที่กำลังเดินเล่นอยู่ จู่ๆพื้นก็สั่นสะเทือน รองเท้าผ้าใบนั้นกำลังที่ขยับ มดจิ๋วรีบวิ่งหนี แต่เพราะเขาออกนอกเส้นทางที่คุ้นเคยทำให้เขาไม่รู้ว่าจะต้องไปทางไหนดี โครม รองเท้าผ้าใบกระเทือบลงมาใกล้ๆ มดจิ๋วพลาดท่าสะดุดก้อนหินเล็กๆ แล้วกลิ้งลงไปในแอ่งน้ำโคลน ตัวของเขาเปียกโชก และไม่สามารถปีนขึ้นจากโคลนได้ ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย มดจิ๋วร้องเสียงหลง ด้วยความรู้สึกกลัวและเสียใจที่เขาไม่ยอมเชื่อฟัง และเดินตามกฎในรัง ในขณะที่มดจิ๋วสิ้นหวัง จู่ๆเขาก็เห็นแสงสว่างวูบวาบ มดหลายตัวกำลังเดินเรียงแถวเข้ามา พวกเขาคือขบวนมดที่ออกมาหาอาหารนั่นเอง หัวหน้ามดตัวหนึ่ง ยื่นกิ่งไม้เล็กๆ ลงมาให้มดจิ๋ว รีบปีนขึ้นมาสิมดจิ๋ว นี่เป็นทางลัดที่เราใช้ในกรณีฉุกเฉิน แต่ปกติเราจะไม่ใช้เพราะอันตรายมาก หัวหน้ามดอธิบาย มดจิ๋วรีบปีนขึ้นมาอย่างรวดเร็ว เขารอดพ้นจากแอ่งน้ำโคลนและรองเท้าผ้าใบอย่างหวุดหวิด เมื่อกลับถึงรัง มดจิ๋วถูกทำความสะอาดและพักฟื้น เขาไปขอโทษท่านราชินีและหัวหน้ามดที่เขาดื้อรั้น ท่านราชินีกล่าวว่า มดจิ๋วเอ๋ย ความอยากรู้อยากเห็นเป็นสิ่งที่ดี แต่การเดินตามระเบียบที่วางไว้ ก็เพื่อความปลอดภัยของพวกเราทุกคน ทางเดินหลักที่เรากำหนดไว้ คือทางที่ปลอดภัยที่สุด จำไว้ว่า ความสนุกไม่ควรแลกมาด้วยความอันตราย และการอยู่ในระเบียบไม่ได้แปลว่าน่าเบื่อ แต่แปลว่าเราจะไปถึงเป้าหมายได้อย่างปลอดภัยและพร้อมเพรียง ตั้งแต่นั้นมา มดจิ๋วก็เปลี่ยนไป แม้เขายังคงมีความคิดสร้างสรรค์ แต่เขาก็เรียนรู้ที่จะเดินตามแถว และปฏิบัติตามกฎของรัง เขาเข้าใจแล้วว่า การอยู่ในระเบียบและไม่ซนจนเกินไป คือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเขาและเพื่อน